สวัสดีครับ แนะนำการซื้อ E book นะครับของเว็บ ซี เอ็ด มีหลายเว็บนะครับ ดูนะครับพอเราเข้าเว็บนะครับพิมพ์เว็บตามนี้นะครับ เราเข้ามานะครับ จะเจอเมนูเข้าสู่ระบบนะครับ เราจะเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิกถ้าไม่มีสมาชิกเราก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีสมาชิกแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ นะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็พิมพ์อีเมลรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบ นะครับเขาก็จะบอกท่านเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปค้นสินค้าและบริการนะครับซึ่งเราสนใจ E book นะครับเราก็ไปที่เมนู E book นะครับ แล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับแต่ทีนี้มันเยอะ เราก็พิมพ์นะครับ สมมติผมสอนวิชาฟิสิกส์นะครับ ผมก็พิมพ์ ชื่อหนังสือนะครับ ฟิสิกส์ นะครับ เล่ม ห้าอย่างนี้นะครับแล้วเรากดค้นหา ครับรอสักครู่นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับทีนี้เราอยากได้หนังสือของสสวท นะครับเราก็พิมพ์สสวท กดค้นหา นะครับเราก็จะได้มาแล้วนะครับหนังสือ นี่นะครับเห็นราคานะครับห้าสิบเก้าบาทเป็น E book นะครับ ทีนี้เราก็เข้าไป นะครับเข้าสามารถดู สามารถดูรายละเอียดได้ก่อนนะครับเราก็กดดูรายละเอียดแต่เราไม่ต้องดูนะครับเรามีตัวหนังสืออยู่แล้วนะครับที่เราจะใช้กับเด็กนักเรียน นะครับ เราก็หยิบใส่ตะกร้าครับ หยิบใส่ตะกร้า ทีนี้นะครับก็จะมีคำแนะนำนะครับคำแนะนำถ้าเราจะดูผ่าน iPad ต้องโหลดแอปตัวนี้นะครับดูผ่าน Mac นะครับดูผ่าน Windows นะครับและ Android ก็โหลดแอปตามนี้นะครับ เรายืนยันหยิบใส่ตะกร้านะครับ ทีนี้อ่านะครับต่อมาก็เป็นขั้นตอนการชำระเงินนะครับ เรากดชำระเงิน นะครับแล้วก็กดคลิกต่อไปเรื่อยๆนะครับทำตามวิธีที่เขาให้ นะครับไม่ยาก นะครับเดี๋ยวเรามาข้ามขั้นตอนนะครับสมมุติเราซื้อไปแล้ว นะครับเราจะใช้ยังไง ทีนี้จะแนะนำขั้นตอนการเปิดนะครับตอนนี้ผมโหลด ซี เอ็ด มาแล้วนะครับ แอปของเขามาแล้วใน Windows นะครับทีนี้เราก็ไปดู All ครับกด All นะครับ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นของเรานะครับ เราก็กด นะครับ อ คือตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มาดูคุณภาพนะครับ เมื่อกี้ฟิสิกส์ ดูฟิสิกส์เล่มห้านะครับ โหลดขึ้นมานะครับ รอเวลาสักครู่ นะครับ อ่านะครับ นี่เป็นคุณภาพของเขานะครับ เราก็เลื่อนมาดู นะครับ อันนี้เป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับ นี่ขยาย สามร้อย นะครับ สามร้อย เดี๋ยวไปดูที่รูปภาพในตัวหนังสือไม่แตกนะครับ สามร้อย นะครับ สามารถขีดเขียนได้ด้วยนะครับ สามารถขีดเขียนได้ ในนี้เลยนะครับ สะดวก นะครับ ทีนี้ แบ็กกลับไป นะครับ เดี๋ยวดูอีกที นะครับ มันก็ยังเซฟไว้อยู่นะครับ เรากดลบก็ได้ นะครับ กดลบให้หมด นะครับ กดลบ ทีนี้มาดู ภาพแล้วกันนะครับ ดูตรงภาพ นี่จะเหมือนหนังสือปกติทั่วไปนะครับ ที่เราใช้แจกนักเรียน นะครับ ดูภาพถ่าย ดูภาพที่เป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ ปกติเราขยายไม่เท่าไหร่ก็แตกนะครับ แต่ทีนี้ดูนะครับ ไม่แตกนะครับ ภาพไม่แตกเลย นะครับ ดูเราขยาย นะครับ ภาพไม่แตก โอเคนะครับ นี่เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่จะใช้ สอนออนไลน์นะครับ งั้นวันนี้แค่นี้นะครับ